รองแม่ทัพภาคที่สามนะคะก็ได้มีการหารือแนวทางรองรับแรงงานสัญชาติเมียนมาที่จะเดินทางเข้าออกผ่านจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะโดยทางด้านของพลตรีอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์รองแม่ทัพภาคที่สามก็ได้ประชุมหารือแนวทางดังกล่าวนะคะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะเนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยเองได้มีมาตรการผ่อนปรนให้สถานประกอบการบางชนิดสามารถเปิดให้บริการได้ซึ่งมาตรการดังกล่าวค่ะส่งผลให้แรงงานสัญชาติเมียนมาจำนวนหลายหมื่นคนต้องการที่จะเดินทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยทางด้านของจังหวัดตากนะคะได้วางมาตรการเตรียมการรองรับแรงงานสัญชาติเมียนมาหลังจากที่มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินคาดว่าจะมีแรงงานสัญชาติเมียนมาเดินทางเข้ามายังประเทศไทยจำนวนถึง หกหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสาม คนหากเฉลี่ยเป็นรายวันค่ะน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย คนต่อวันซึ่งจะให้ข้ามแดนทางด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเพียงแห่งเดียวเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมและคัดกรองโรค สำหรับแรงงานสัญชาติเมียนมานะคะที่ต้องการจะเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยจะต้องมีหนังสือรับรองใบรับรองแพทย์ผ่านมาตรการคัดกรองที่ด่านพรมแดนและในส่วนของแรงงานสัญชาติเมียนมาที่ต้องการจะเดินทางออกประเทศไทย ต้องไปข้ามแดนที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งเท่านั้นค่ะสำหรับมาตรการกักตัวแรงงานสัญชาติเมียนมาทางจังหวัดตากจะประสานให้ผู้ประกอบการทุกแห่งดูแลเรื่องของสถานที่เพื่อรองรับแรงงานที่กลับเข้ามาทำงานส่วนแรงงานสัญชาติเมียนมาที่ทำงานนอกพื้นที่จังหวัดตากทางจังหวัดเองนะคะจะประสานจังหวัดปลายทางรวมทั้งผู้ประกอบการในเรื่องของการเดินทางตลอดจนมาตรการกักตัวแรงงานต่อไปซึ่งการเปิดด่านชายแดนระหว่างประเทศนั้นคาดว่าจะสามารถเปิดได้ในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ